สวัสดีค่ะ วันที่2เราอยู่ที่ไหนจ้าพัทยาหรือเปล่า
อืม
ใช่เลย แต่อากาศคือ
อากาศคือ
ดีมากแบบหนาว
ภูทับเบิก
20
อากาศคือภูทับเบิก
อากาศภูทับเบิก แต่ว่าวิวพัทยา
เฮ้ย
รถน้อย นี่นะคะ ริมหาด แล้วก็มีคนมาวอลเลย์บอล
อ๋อ
คือแต่ประเด็นคือหญ้าข้างทางของที่นี่นะสวยมาก อันนี้คือดอกไม้ธรรมชาติ
ขนาดนกยังสวย
เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นหินหินกรวดกรวด โอ้ หินแบบแต่งตู้ปลาเวอร์ แล้วก็จะเป็น ทะเลเลย เสียงดังมาก น้ำทะเลเพราะว่าลูด หินลงไป หนาวมาก เดี๋ยวดูฟังเสียงตอนลง ว้าว ตอนนี้มาอยู่ที่สวนดอกไม้แล้วนะจ๊ะ คนตรงนี้สวนดอกไม้แล้วก็ตรงนู้นเป็นทะเล มองไปเห็นทะเลด้วย
คือตอนนี้เรารู้สึกเหมือน jet lag หรือเปล่า
อันนี้
แบบนี้เขาเรียก jet lag หรือเปล่า
ยังไม่หายอีกเหรอคะ
ไม่รู้กูง่วง อาจจะเป็นเพราะกูตื่นเช้าหรือเปล่าตี 5เนี่ย
จริง แต่เราตื่น
ปกติ ปกติกูตื่น6 โมงกูก็ง่วง
กันตีห้า ตีห้าของที่นี่นะ แล้วตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ได้เวลานอนกลางวันแล้วปกติกูนอนกลางวันอยู่บ้าน
เราเป็นเด็กน้อยนะคะ
แต่วันนี้เราต้องสู้ชีวิตต่อ
ถนนอะไรก็ดูสวยไปหมด มองไปแล้วมันโล่งตามาก คือมอเตอร์ไซค์ไม่มี รถเข็นข้างทางไม่มี เสาไฟฟ้าไม่มี มีเพียงดอกไม้ เรียบโก้ สวยหรู หมาข้างถนนไม่มีอะ อันนี้เหมือนจะเสียเงินค่าเข้านะสวนดอกไม้ แต่เราก็ไม่เข้าไปเรามาเดินเลาะๆ แล้วเดี๋ยววันนี้เราต้อง สู้ชีวิตกันต่อโดยที่เราอ่ะจะเข้าไป ที่พัก ซึ่งมันไม่ใช่ที่พักที่เราจะอยู่ถาวรที่มาทำงานที่นี่ด้วยนะ มันเป็นที่พักแบบว่าเขาสำรองไว้ให้ก่อน เพราะว่าที่พักที่เราทำงานอ่ะ มันยังเต็มอยู่นะ มีเด็กสปริงอยู่อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับ เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนของแม่เบลอีกทีนะคะ เป็นพี่ เราก็เรียกเขาว่าพี่อะค่ะ เป็นแบบ เขาให้เรามาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีที่อยู่ เราเป็นคนเร่ร่อนนะคะ พี่เขาก็ใจดีให้เรามาอยู่ด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องเข้าไป ที่พักที่เขาหาไว้ให้เราก่อน สวยมาก
มุมวิวบนอ่ะมันสวยกว่าไปอยู่ข้างล่างไง
อ่า
ไม่ต้องเสียเงินด้วย
ใช่ โอ้มีรถ
วันนี้มันเริ่มร่วงหมดแล้วเดือนที่แล้วมัน
สวัสดีค่ะ เปลี่ยนวันใหม่แบบงงๆ ต่อจากเมื่อวานนะ ที่เราบอกว่าพี่ของเบลจะพามาส่ง ที่โรงแรมนะคะ ก็คือเมื่อวานตอนเย็น พี่เขาพาเรามาส่งที่นี่เรียบร้อย แล้วเราก็เข้าไปในห้อง แล้วเราก็นอนหลับ จนไปตื่นทีนึงตี 3แล้วก็ออกกันมาไม่ได้นะคะ ก็นั่งทำนู่นทำนี่ในห้องอะไรเงี้ย ออกมาทีก็ตอนนี้ก็9 โมงเช้า ไม่มีแดดเลยวันนี้ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยไม่มีแดดเลยอ่ะ เราก็เป็น
ดีตัวใหญ่
เราจะ adventure กันวันนี้
เอาจริงคือมานี่คือไม่ชินเลยที่แบบว่าเขาจอดรถให้คนข้ามถนน
จริง เดี๋ยววันนี้เราไปไหนกันบ้างไปดูกัน Let's go น่ากลัวมากเลย เลนมันใหญ่อ่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย มาถึงแล้ว อันนี้คือภารกิจแรกของเรานะคะ ก็คือ เราจะมาซื้อซิมคอร์สนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เพราะว่าปกติที่ศึกษามาก็60
อืม
50คือเป็นแบบ Family ได้เลยที่เพื่อนหารกัน4คนอ่ะ
อ๋อ
ใช่ ก็คือตอนนี้เรามา ซื้อคอร์สแล้วนะคะ จริงๆ Unlimited อ่ะ มัน65เหรียญต่อเดือนนะคะ แต่ว่าเราจะใช้
อืมอยากซื้อเคสนะ
credit card นะ มันจะเหลือ50เหรียญต่อเดือน โอเค เดี๋ยวตอนนี้พี่เขาไปดูให้เราก่อน
ใช่ เดี๋ยวเราจะไป
ดอลลาร์ที
อะไร <laughs> เราจะดูว่าหนึ่งดอลเนี่ยซื้ออะไรได้บ้าง
โอเค แสดง activate ซิมเรียบร้อย ก็คือสรุป
ต้องไปทางนี้
ก็คือเดือนละ 50 เหรียญเป็น unlimited แต่ว่าเดือนแรกนะคะ เดือนนี้ก็เสียค่า activate SIM ก่อน 15 เหรียญเป็น 65 เหรียญแล้วเดือนอื่นก็ 50 เหรียญนะคะ พนักงานก็ทำให้ทุกอย่าง เป็น eSIM นะคะ ก็คือเรียบร้อย สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พนักงานบริการดีมาก โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นร้านไหนกัน
อันนู้นก็น่าจะของกินอันนี้ก็
ตอนนี้หาของกินก่อน เพราะว่าตอนนี้
เอาร้านสุกี้
กำลังจะ 11 โมง โอเค ตอนนี้ก็ได้ร้านที่กินข้าวแล้วค่ะ นี่นะคะ ได้ อาหารกลางวันวันนี้แล้ว เป็นร้าน Native Food นะคะ
ซอส ไทยชิลลี่
ลาบ
อ้าว ลืมอะไรไหมถ่ายรูป มา
นี่นะคะที่เราสั่งมา จ้า present ของตัวเอง
อร่อย
มันเป็นอะไรไก่แล้วก็นางเอาซอส อะไรนะ
ไทยชิลลี่
ไทยชิลลี่มาจ้า โอเค อร่อย เดี๋ยวชิมน้ำแตงโมก่อน
อร่อยแบบว่า ไก่อ่ะ
น้ำแตงโมอร่อยนะ
จริงๆแล้วเป็นผักเลยนะเป็นผักเลย
อร่อยได้อยู่ แต่ว่ามันเราหรอกว่ะ
อืม ฮะ
น้ำแตงโม
เป็นไง อร่อยปะ
อร่อยแต่ว่า
แปลกๆเนี่ย
แปลกๆกำลังจะ ไปร้าน ดอนราทีกันต่อ ใกล้มาก เดินออกมาจากตรงนู้น ร้านอยู่ตรงนู้น มันก็เป็นแหล่ง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูว่าร้านดอลลาร์ทีขายอะไรบ้าง เหมือนจะเป็นทุกอย่าง1 ดอลไม่แน่ใจ โอเค นี่ DIY ปะ
โบเปล่าโบมี
เหมือนปะ
อืม
ไหนดูสิ เฮ้ยอยากได้เนี่ย สมุด นี่ได้มาแล้วค่ะ
ที่มาม่ามีอะไร
ของที่เราได้ อันนี้แชมพู อันนี้ครีมนวด อยู่นี่ 1 ดอล นี่อุปกรณ์ห้องนงห้องน้ำ
เป็นอะไรบ้างไม่มีแบบ
5 เหรียญ พิซซ่า นี่นะ1 เหรียญ1 ดอล
ออมเล็ต ออมเล็ต $1
เบื่อแล้วอะมาแค่ 2-3 วันกินจนเบื่อแล้ว
ชีส คือบ้านเราอ่ะชีสแพงมากเลยตรงนี้เท่าไหร่1.25ครีมชีส
จริง มีอะไรอีกเดี๋ยวดูก่อน ของดองก็มีเนี่ยเอาใครกินผักดอง พาสต้า นี่นะ ซันเดอร์กรีน asparagus นี่เนี่ยซอสมะเขือทงมะเขือเทศอะไรมีหมดเลย อันนี้เป็นโซนของกินแหละ
ถ้าเราคิดถึงข้าวเราต้องซื้อนี่กูรู้สึกว่าของมันถูกอ่ะ
ข้าว มาม่ามาม่า
เกรดก็ขาย $1 นะที่ฉีกห้องอะ บ้านเราขายแพง
มาม่า ยากิโซบะ ยากิโซบะ1 ดอล นี่นี่นี่มันเป็นแบบว่าต้องใส่น้ำร้อนนี่ท็อปราเมน1 เหรียญหมดเลยนะจ๊ะ ทูน่า อันนี้คุ้นๆเหมือนว่าเคยกินเลยอะ ใช่หรือเปล่า รันช์ ซุปข้าวโพด มีใครจะทำไหมซุปข้าวโพด
อืม
คืออะไรอะคะอ๋อพริกใช่ไหม
เออมึงดูนี่
แต่ว่ามันจะเผ็ดเท่าบ้านเราไหมพริกอย่างนี้มันจะเผ็ดไหม
เนี่ยเผ็ด เผ็ดเท่ามาเราเป็นพริกแห้ง
ไปดูอย่างอื่นกันต่อ
อันนี้นะถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยเซเว่นเนี่ยเข้าไปดูได้เลย90 บาท ที่นี่ 1.25 ก็คือ30 กว่าบาท
เป็นไง
นี่อีกดู
เป็นไงจ๊ะ
อันนี้
ถูกมาก
ที่ไทยก็แพง
ถูกเฉยแล้วเปรียบเทียบกับค่าแรงอือ โซนรักชาติ อันนี้โซนเกริบ โอ้โห หลากหลาย ก็คือ บ้านเราก็ DIY นะคะ ใช่เลยของที่ขายอะพวกแบบสิ่งของต่างๆอะ
ใช่เราอยู่ฮาวาย
ใช่เลย แล้วอยู่เหรอ
ไปไหมจ้าฮาวายเนี่ยเขาก็ใส่ไปฮาวาย
เร็วไหมเบลเร็วหู
ฮาวายมาก
นี่ด้วยแก้วนี้ด้วยถือแก้วนี้ด้วย
อืมขนมมีสับปะรดอะไรเนี่ย
โอ้ยจะตกจะตก
เฮ้ยนี่มันเท่ว่ะ แล้วก็ดู
กว่าจะถึง
กว่าจะถึงแคชเชียร์เนี่ย นี่เข้ามาเป็นไง
อะไรอ่ะไหทองคำเหรอ
โคโคนัทครับ
คนนั้น
โคนัทนะจ๊ะหรือว่าจะเป็น นี่ พายแอปเปิล ดูดิ
อะไรวะน่ะ
ต้นไม้
นี่ก็มีเกิบนะคะใครเกิบพังมาซื้อได้ ไม่ต้องแบกมานะถูกด้วย
จริงไม่ต้องแบก
นี่ โอเคไปจ่ายตังค์
เฮ้ยแล้วกูเอาไปไว้ไหนวะ
อยู่นี่
อ๋อ
ตกจุยอะไรล่ะ แว่น แว่นใบน้ำ แคชเชียร์เปิดหนึ่งช่อง โอเคไป ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม แต่ว่า ท้องฟ้ามันก็เป็นเช่นนี้แหละ ยังไม่มืดนะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปเอาอาหาร ที่สั่งเอาไว้ ในแอปจ้า เดี๋ยวเราสั่งอะไรเราไปดูกัน ตอนนี้หนาวหนาวนะ เดี๋ยวดูก่อน กี่องศา ชิบชิบ 17โอ้ no
แอบทำเครื่องเลย
วันนี้ไปเอา ข้าวกลับมากินที่ห้องแล้วก็อาบน้ำนอนไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ ไป Target ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ชั่วโมงแล้วก็พอแบบว่าน้ำมันเริ่มไหลใช่ปะเหมือนน้ำอยู่นะเขาก็เอามาไว้ตรง
โอเค เดี๋ยวไปถึง
ที่แบบเปิดเป็นร้อนออก
ร้านแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนะ ไปกัน อ๋ออีกแล้วที่เดิม 1 ทุ่มนะ1 ทุ่ม ถึงแล้วจ้า ร้านนี้เลย Panda Express
อืม
โอ้ thank you
ต้องโชว์เมลให้เขาดูปะ
เมลมึงเหรอ
หรือว่าต้องสั่งใช่ไหม
มันต้องเด้งเมลมึงแหละ จองมาแล้วในแอปนะคะ ก็มาโชว์เมลที่จองไว้ได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
เออ
ไหนขอดูหน่อย นี่นะจ๊ะ ตัดบัตร เรียบร้อย 21.39 เหรียญ โอเค thank you โอเค รอแป๊บหนึ่งจ้ะ ยังไม่ได้
เบียร์ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ อันเบอร์เริ่มเลย น่าอีทมาก
เหมือนร้านไข่ชิ้นใหญ่เบอร์
บรอกโคลี เออ เพราะว่าบรอกโคลีมันเป็นหนึ่งเมนูไปเลย ดูนี่ดิ เกี๊ยว เกี๊ยวว่าเราอะสตรอเบอรี่ Thank you ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไปดูให้ ทางออก ได้ไหม เออ ปึ๊บ
เนี่ย
เสร็จสิ้นภารกิจ ถุงนี้ $21นะจ๊ะ โอ้โอ อันนี้ข้าวแอบไก่เทริยากิ อันนี้เบลลี่สั่งเป็นเส้นกับอะไรเนี่ย ดูแซ่บมาก ดูเผ็ดร้อน
ไก่อะไรไม่รู้เขาเรียก
แล้วก็มีเกี๊ยว2ชิ้น ไม่ใช่เกี๊ยวโปเปียะ เฮ้ยเขาอันนี้เขาให้หรือเขาอะไรเนี่ย
ใช่
คุกกี้เสียงทายเหรอ
อื
Fortune cookie
ม
อ่ะ เขาให้แต่ซ่อมจริงด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปอีทกัน
65
บ๊ายบา
แล้วก็ค่า
ย สวัสดีค่ะ
ผ่านตรง
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้ว ตอน
มีพาสปอร์ตอย่างเดียวแล้วก็ให้ไปเลย
5โมงเย็น
จริงเหรอ
ไม่ออกพยายามแบบก็ไปต่อแล้วคือ เจนนี่ก็แบบไม่รู้ไงว่าต้องยืนรอก็เดินดุ่มๆเข้าไปเลยแล้วเขาบอกว่ารอก่อนนะรอก่อนนะ
น่ากลัวนิดหน่อยนะทุกคน แต่ว่า ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะ ตอนนี้5โมงเย็นนะคะ กำลังจะเดินไปที่ Target นะ อันนี้คืออีกวันหนึ่งแล้วจากคลิปเมื่อวานที่เราไป Panda Express นะ ก็คือ ข้ามมาอีกวันหนึ่งเลย แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีภารกิจอะไรมาก ก็ จะไป Target อารมณ์คล้ายๆเหมือน Big C บ้านเรานะ เท่าที่รู้มา เดี๋ยวไปเจอคลิป ตะลุย Target กัน ถึงแหละ รอติดตามชมในคลิปหน้า ใช่ บ๊ายบาย